ดีทางซมตอนนี้เขาเจ้ามารีวิวให้ทางซมได้สมเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ใหวาเบิงทางไปหาสำโรงเนะาะไสยมื้อนี้มันไปหาซีเรียวคืนทางดวนเนาะมาเล็กเก้าเนาะทางเสี่ยงเงินก็นว่าแม่นไปชื่อนี่มันทางาไ้เสี่ยงเงินไปหาสำโรงเขาเจ้าแลนดรถอยู่ตามถนนเทพ พารากเนาะจังหวัดสมุทรปราการติดสายแดดกรุงเทพมหานครนั่นแหละค่ะเจ้าเนาะขี่รถสิมุ่งหน้าไปเนาะไปยังสิ่งละไปแถวซีนาคลินนี่อย่างอุล่เดอร์เราผสมอาทิตย์นี่ไปทะเลเมื่อหน้าไปทะเลก็ใกล้ใ,ลในี่เบื้องขวามือนี่แหละทะเลนะ่ะทะเลเบื้องขวามือนี่จะเป็นทะเลโบเมนทะเลตากอากาศเพราะว่าลมมันมาตลอด ว่แถวนี้อถนเอ,เอินว่าแถวลมพัดอยู่ตลอดและนน่ะแต่ว่ามันจะหลีนน้ำพอได้เพราะเป็นขี้ตมเอิญป่าทราเลนเนาะค่อยว่าเป็นบอนพักต่างอากาศซื้อเหมาะสมสสาหรับผู้ที่ว่าเนาะอันอันนี้ก็แจ้งแล้วเนึ่งมอสมรอันผ,ผ,ผ,ผู้ที่มีอายุสูง สองผู้ที่ว่าป่วยเนาะผู้ที่ว่าป่วยเนาะป่วย,ป,วยป่วยแบบอันยืดยาวนานนะนะต้องได้มาผักตากอากาศเพื่อหายใจเอาอากาศสดเนาะอากาศสดก็คือออกซิเจนฮนแล้วเนาะทางสมนะก็คือออกซิเจนฮนแล้วคือว่าแถวนี้มันมีลมลมลมมันจะพัดเอาออกซิเจน จากทะเลนะจะอายน้ำทะเลมาเข้ามาฟังเนาะเนาะเข้ามาฟัง้ะเห็ุให้อากาศจะบริสุทธิ์ก่อนมูเบิร์เนาะ่นน้ยังบอได้ไม่งบ่ได้ถือมลภาพะาป็นเพีเทือเนาะพระ้อมป็นอากาศสดๆเนาะจากทะเลฮานาลมัดมาดีฮานทะเลถือว่าเป็นอากาศสดแหละเนาะ เล่อดเถื่ออากาศสดเลยทีมงานรอไปจนสิ้นแล้วโรนนงพยาบาลกามีนโรงพยาบาลศิริแพทย์สาขาทิพยารัก เพิ่งไปเพิ่งไปเด้อทางซุมเด้อคอยคอยแลนข้าเจ้าก็ฟังแต่เบื้งนั้นเบื้งนี้ลายเด่นเดี๋ยวนี้เห็นได่ระมัดระวังเพราะว่าหันความพักคู่เขาหันห้าเข้าเจ้าเองก็เอาโสหลายแล้วความพักคู้ก็ซาลงน้อยนึ่งหันน้าขันซาลงน้อยนึงมันสติเตือนเขาอันนั้นมันมันซาเมื่อมันซาละเฮ็ดให้เข้าเท่าแลนรถใกล้ซีดลายใกล้ซีดรถข้างหน้า เหลาเขาเหยียบเบ่งเขาเหยียบบัทันโดนก้นเขาครับผเคยโดนเสื้อด,ด,ดอกน้องมิเตอเขามาโดนก้นเขานัแหล้วาอนนี้พวกวัยรุ่นพวกเมาเอันนั้นแหละยาบ้าพวกรับในรับเนยอันแหละรับในก็นขเขาก็กินยาบอกยาบ้าไปทะเลที่เล,ลี้ยงลายครับรถกลาล้างลายก็อาศัยแต่พวกเพ็ดในทางที่พิษนะ ใสยแต่ยาบ้าเนาะเราบัดเทาเ้าให้เกิขับรถแต่ยาวนานเนาะบัดมันเมื่อยมาละมือเยนมาละมันก็ังม่วงนอสเนไนขับรถไปต่ำก้นเขาเจ้ากระถือต่ำก้นมาถึงแล้วเนะวาะพอเป็นรถคันนี้ซ้ำเห็นรถคันนั่นามาแต่สองกอลาวรถรถแลนครูเซอร์ซ้ำเนาะมันต่ำก้นดีแล้วมันรถมันต่ำรถแลนครูเซอร์มันมีนอสทั้งหลังเลย ว่าข่าวเจ้าก <ăn to S 1> ็ส uh ิไปเอาโทษพวกบ่ได้มันมันจ่ายหายน่ามื่นแปดพาเจ้าไปกลับคืนไปสอบโปลาวเนาะไปเฮ็ดคืนใหม่หมดหมดเป็นแสนมันจ่ายมื่นแปดก็ะช่างระกำขี่ดีก็กำโตทางกระทรวงจ้าก็นี่เราเราข่าประสบการณ์ฟังเนาะบอกพวกมันต่ำมันเสียว่าขับจ้างขับรถให้เขาแล้วก็เอื้อให้เพิ่นหัน แบบจะมาเฮือนแล้วเอ้ยสัมผัสอันเนาะเอ้ยสัมผัสอันอันไสไปท่นไปนี่แหละไปขับรถขับรถกับมันที่นี่มันรับในแล้วมันบ่มีเบรกเลยนะมันต่ําเอาแทว่ารถมันบุ้ยปุ้ยดีแล้วมันบบตายเขาจะยังคึนอนะไว้นุ่มประมาณอายุประมาณสาวสาวสิปีนี่แหละนาเรื่องราวอันเด็กสมเออเอา ว่าเอานั้นเอานี่มันคิดจะสั้นจังที่ประกันภัยมันก็โบมีอีกโอ้ยเยอะมนันถึกเจ๊อันนี้คักๆเนาะอันน่าเรื่องราวมานันทำสมก็เรื่องว่าต่อสู้เอาอยู่กับอัน,นตำรวจทันแล้วมันยังว่าจ่ายเป็นอันนั้นคอยจ่ายเป็นเดือนเดือนละสองพันสองพันโอ้ยจะเรืองเอา หมื่นมันค่าเฮ็ดขนาดไล่ไปไล่มาแล้วฮัเจเว่าพวกมันโตยโยต้าเขาบอยน้อมฮับนอบอเอาน้อมันราคาแพงตกเป็นนไปหให้พื้นเฮ็ดให้พื้นตีราคาให้พวกมือสองมือซองละอะไรมือสองละประมาณสองหมื่นปลายก็เลยว่าไอ้นั้นไอ้บรรจัยสดกับลุดล้งให้หนะเด้๋วมีเอ้ยมันบอกฐานะเอาดีแดกอะ เลยโอนเงินให้เลยมือแปล่แต่มันแล้วเรื่องกันบ่อ้มันมีอันอันอันคดีอย่างน้ำกันนะผมมันเองก็์ับรรถทาทั้งหน้าทงเนาะทั้งหมอหน้ำแตกทั้งมุนบนหน้าโดทั้งหน้า,นาแล้วบ่มีเบรกเว้ยบ่มีคอยเหยียบเบรกจักดีนะะต่ำาตำดีแต่ต่ำรถแลนคูเซอร์นะ่ะรถนดคเซอร์ม,มีเล็กทั้งหลังเพื่ออันนั้นก็อันรถพ่วงได้ก็ ก็หลุดฟวงไปตำตัวนั้นทางนะั่งมุนรถเท้ากับไฟขึ้กันดีรถเท้ากับเพสกับเนี่ยมันตำแห้งหลายฮะนะค่อยว่าจะไปซ่อมอี่บ้านก็เพื่อเป็นเกือบแสนนะน้องแสนเนาะแสนเอาก็เสียข้อเสียเชียนไปะยังทรงเลยได้จำเป็นได้แบบนี้เพราะเอาละรถ งามๆหลูม่มๆมาทีน่ะเอารถนี้แหละกระบะนี่บะค <c oughs> ่ะเปเจ้าข่าประจํานี่แหละมาไซนี่แหละเออเลาะไปตามถนนสีนักลินนี่นะทั้งทึงเมนทางอันทั้งทิงอันเมนทางอันลางรถไฟสายสีเหลืองแล้วได้เสียเงินแล้วเริ่มแจ้งที่สามมาเนี่เสียเงินเนาะ ก็หน้าที่สามหันเดือนนะครับบ่ได้เสียเงินแลนฟรีบไปนี้ไดเสียเงินแล้วแต่ผมก็เสียอะไเสียของเจ้าก็บ่ได้ไปล่องทีเถื่อวหรอกเคยล่องทีจะบีซีเอสแล้วเวลาลูกหลานมาเนี่ยเรื่องราวอันนั้นแล้วอ๋อเงินส่มได้เจ้าก็แลนรถโบก้าแลนไว้เลยไดวนี้นะสซาหันโบฟ้าวโบความคันโบแมนแลนไปตามอนดม จรภาพทางรองกันลสอนั้นแลนแลนเมืออบ้านนี่แลนไปนองคลองนองค้ายเนาะแลนทางไก่แลนซากแลนบุกิ้นนี้แลนห้าหเพรานั้นสี่ห้รถหลขนาดมันทิศได้ดิค่มันวันจันทร์มันค้านนี่นะอันนี้เป็นสถานนี้รถล้งา,ลลางไฟฟ้า,ฟาสีเบริงเดอะสีเบริเดอ ใส่สีทั้งหน้าแบริ่งไงล่ะคุมแบริ่งไงล่ะคันเป็น BTS คเอยเป็นแบริ่งซื้อใครเป็นอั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 นรถรางไฟฟ้าใส่สีเหลืองนะโมโนเรลนี่มันใส่สีทั้งหน้าเป็นสีแบริงร่งนะก็พอให้ลงกันเพราะว่าทางอันนั้นบีทีันอยู่ซ้ายมือเนี่ยขนาดเนะาะซ้ายมือก็พอเป็นซ้ายมือใกล้ๆกันหรอกซ้ายมือไก่เติมประมาณห้าร้อย เออประมาณสองสามลักคนละไว้สองสามลักห้าลักคนละเนาะอ้างกันนี่นะเอาไอ้เบิ้งทำกระมได้เบิ้งไปจังซี่เลยเด้อเหยาะเหยาะเหาเหาเบิ้งเหยาะเหาไปซีเลยนี่แหละตอนเสาร์เวลาแปดโมงเนาะอยู่ที่ถนนสีนครินทร์ถนนสีนครินทร์เริ่มแต่ทะเลพุ่อละมาเริ่มทะเลไปไปไปสุดอยู่อวน,นไปสุดอยู่ ซีเมนอันนั้นราดข้าวบางกะปีฮะและเนาะซีแยกอันนั้นราดสาลีฮะและอันนั้นสีนักลินเนาะอันนี้ที่ถือหรือที่ขอโทษขอไว้เดอ้อท่านผู้ชมอ,อันนี้เส้นทางนี้จะซื้อไปเลยออกจากทะเลเนาะทางหลังเขาเจ้าเป็นทะเลเนาะไปซื้อไปฮอดถ้าซื้อไปเลย,ยพูดแล้วไปจวบเอาอัน,น,นซีแย็กราดสาลีแล้วก็บ,บางกะปีลาดข้าวบางกะปีพูดแล้วไป ทงาทงเนาะทางมูนทางลดลางไฟฟ้าโมโนเรีวสายสีเหลืองเบิ่งไปบังไปปับตรง,ง,ง,งฟังคอยเล่นคอยอยิงไปสินะขนาดข้าเจ้าคอยเล่นเขาก็จะมาต่ำก้นนีเลยมันบนมันบนจอดเลี้ยวกลับดิเจ้า จอดแลเรบรกแล้วก็หลายรถเดิมจอดต้งกันมันจะฟังเออเนี่ยวุ้มันก็มาใส่เอาซะเรื่องราวนะ่ะใส่แบกแห้งแหงลมแลนมาบุมีครับาาเบรกดีแล้วมันตายห่างๆสงเสียคอเสียเข็นไป เราะมือตื่นมาเนาะยังหารใจได้ก็ถือว่ายังมีชีวิตอนนยู่นะชีวิตคือการต่อสูอ้เป่นอบาเขาเลาะอันซื้อเครื่องซื้อของอยู่แถวเมกโคดีก่อนเด้อเมกโคสีนักลินเียอันสม,มือ ประจำดิมาซื้อตลอดเลยแม่โคก็ถือว่าคนนิยมมาซื้อหล่ปับ๊บมันก็เม็นโลดคนโลด ที่คลิปกันเด้อโชคดีโชคดี